อันนี้กินรีนะ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank.
ครับผมสวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์สิ วันพุธนะครับผม เรามาดูไม้ชุดนี้กันนะ อันนี้ดูความสูง ตามระดับไม้ก็แล้วกันนะ ชุดนี้ห้าต้น ชุดนี้ห้าต้นรวมส่งทั้งหมดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะ ห้าต้นชุดนี้รวมส่งอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทในกระถางแปดนิ้ว ก็มาเรียบเรียงดูต้นที่ต่ำกว่าเพื่อนหน่อยนะก็ตัวนี้นะครับผมอันนี้ดอกสวยนะเป็นดอกซ้อนสามชั้นจัดจ้าน ตัวนี้ จะรวยแล้ว อันนี้เป็นลักกี้สีขาวนะ ใช่ไหมเนี่ย ก็ผมทำไม้สีขาวเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่ลักกี้ อันนี้ลักกี้เดี๋ยวเนาะดูใบจำได้อยู่นะลักกี้สีขาว อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวนะ ลักกี้สีขาวสวยอยู่ ดอกดอกเยอะๆสวยนะเต็มต้นเวลาออกดอกวันนี้ก็จะเป็นดอกงานแบบนี้นะ ก็มีสีสันที่ที่ดูหวานๆหน่อย ไม่ได้ รุนแรงรุนแรงอะไรมากมาย ตัวนี้จะขึ้นกิ่งเดียวนะ เอาไปทำพันธุ์ได้สบายเลยตัวนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้กินรีนะดอกสวยนะกินรีแดงกินรีนะ ตัวนี้ ถ้าชอบ ก็โอเคนะ อันนี้เป็นไม้ ออกหวานๆหน่อย อันนี้เรียกว่าบัวชมพูนะ ก็ ต้นสูงหน่อยบัวชมพูจะสูงกว่าเพื่อนหน่อย ก็ตามสัดส่วนนี่แหละตามตามภาพที่เราเห็นเนี่ยชุดนี้ก็ สามร้อยแปดสิบบาท ถามว่าพี่ปลูกใส่กระถางเดียวกันใหญ่ๆได้ไหมได้นะลงกระถางใหญ่กระถางเดียวกันก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราชอบเป็นต้นแล้วก็ปลูกแบบนี้ ไว้จัดเรียงวาง หน้าบ้านหรือหน้าร้านก็โอเคนะก็สวยดี ก็ราคาเบาๆนะสามร้อยแปดสิบบาทเองชุดนี้ห้าต้นครับผม เช้านี้ก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ